สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแววสิมานำเสนอเมนูทอดหมูสามชั้นกับชิ้นติดมันจ้ะ แต่สูตรเด็ด สูตรหมูนุ่ม พี่น้อง ยายแววหมักเครื่องทุกอย่างแล้วจ้ะ สิบอกเคล็ดลับเนาะ บอกเคล็ดลับท้ายคลิปเด้อพี่น้อง อีกเมนูหนึ่งก็จะยำหน่อไม้จ้ะ ยำหน่อไม้กับทอดชิ้น โอเคค่ะ ตำน้ำพริกหนุ่มเนาะ กับลวกผัก ทอดหมูสามชั้นกับชิ้นติดมัน มื้อนี้เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ เลยจ้ะ แต่บ่แข็งเลยพี่น้อง มันจะนุ่ม เด้อค่ะ ตำน้ำพริกหนุ่มนำยายแวว ตำพริกแหลกแล้วยายแววก็จะปรุงเครื่องจ้ะ ใส่ผงชูรส ใส่ผงปรุงรสจักหน่อย เพราะว่ายายแววสิบ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะ สิใส่แต่น้ำปลากับบักนาว ให้มันเปรี้ยวๆ หอมๆ มันจะเป็นคล้ายว่าไอ้ตำน้ำพริกมะนาวอย่างเงี้ย หอมกลิ่นมะนาว ถ้าใส่ปลาร้ามันจะกลบกลิ่นมะนาวพี่น้อง เด็กน้อยก็มักแบบนี้นำ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ พริกดิบยายแววนี่จะเผ็ดแน่จ้ะ มื้อนี้บ่ได้ใส่แบบว่าพริกเม็ดใหญ่นะพี่น้อง จะเป็นพริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู เผ็ดๆ เค็มๆ เปรี้ยวๆ จ้า บัดนี้ก็สิมายำหน่อ เอาพริกแบ่งออกว่าหั่นจ้ะ มายำหน่อสู่กันกินเนาะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ชูรส ใส่รสดีนิดนึง แต่วันนี้จะไม่ใส่ปลาร้านะคะ ยำหน่อใส่น้ำปูนะเจ้า พี่น้อง ใส่ต้นหอม หอมป้อม ตีหยังก็ ผักอันนี้ก็ กอมก่อจ้ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ รับรองแซ่บหอมมากเลย พี่น้อง แอบชิมมันกัน จางหน่อยนึง น้ำปลา แซ่บแล้วจ้ะ จ้าพี่น้อง กินข้าวกับทอดหมูนำยายแวว น้ำพริกหนุ่มจ้ะ ยำหน่อไม้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักกาดนา แล้วก็ผักใบบัวบก ผักหยังก็ ผักกาดนา ผักใบบัวบก แล้วก็นี่ก็จะเป็นอันฟักทอง เขาเอิ้นหยังก็ ซุกินี่ กินเนอร์หยังบ่พี่น้อง เขาเก็บมาใหม่ๆ ยายแววเลยซื้อมาลวก มะเขือ มะแตงจ้ะ ในสวนนี่ละจ้ะ ซื้อแต่อันนี้แหละพี่น้อง มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกัน สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายแววจ้ะพี่น้อง พี่น้องป้องปาย ยำหน่อ
ยำตำพริกอีก
พริกหนุ่ม โอ้ น้องจุใส่เขา มันบ่นี่แล้วนะ มันฮ้อน ใส่กัน ตักตั้งใส่เอา พริกหนุ่มมันสิเสีย เสียเหลียมื้ออื่นเช้า เคี่ยวลวก มาจ้ะพี่น้อง แซ่บ ยายแววสิมาบอกเคล็ดลับการทอดชิ้น ปกติเนี่ย เฮาทอด ถ้ามันเย็นมากเสีย มันแข็ง มันกินบ่ได้จ้ะ อันนี้มันก็สิบ่แข็งปานใด มันสินุ่มมาแน่ แต่ว่าทอดบ่แตกน่ะ ยายแววเคยลงคลิปแล้วเนาะ ทอดหมูจั่งใดบ่ให้มันแตก คลิปที่ผ่านมานะจ๊ะ แต่อันนี้ทอด เอา คันผู้ใดมีโคกก็เอาโคก โคกกินนะจ๊ะ คันบ่มีโคกก็ให้ใส่โซดาเด้อพี่น้อง หมัก กินเลย เนี่ย หมากอึน้อย หมากอึพันธุ์ซูกินี่ หอมดีดี ลวกแล้ว ลูกชายยายแววบ่กิน บ่มักน้ำพริกตาแดง มักน้ำพริกหนุ่ม มื้อเช้ายายแววตำพริกตาแดง แซ่บดี มันหอม ห่อข้าวกับทอดปลาแดดเดียว มันรู้ข้าวพี่น้อง ข้าวอยู่นี่ก็มี ไปจกเอาพี่อยู่ พวกเนาะตาแอดน่ะ กรอบครับ สินะแม่ อันนี้เผลอบ่ได้ เฮ็ดกินไว้ ลักกินข้าวคนเดียวพี่น้อง มาเด้อ เอฟซียายแวว ลวกผัก ผักกาดนากับผักบัวบก อันนี้ก็แซ่บ กรอบหวาน แตงยายแววหน่อยนึง นี่เป็นผักกาดนา มื้อเช้านี่ก็แกง แกงผักกาดนา ทอดปลาแดดเดียว อันนี้ น้ำหน่อไม้ไล่ อาบน้ำ ใส่ข้าวแล้วไปอาบน้ำ
เห็นว่ามันหมกบวบ
แซ่บบ่ แซ่บนะ มันกรอบดี หวานนำ ดอกก็หอม หอมคือดอกหมากบวบ มันเปรี้ยวหน่อย บัวบกนี่ส่วนมากยายแววมักกิน แต่บ่ฮู้ว่าเขาเก็บมาแต่ไส ก็เลยลวก ซื้อตลาด แต่ก่อนบัวบกอยู่สวนยายแววหลายหลายเด้อ ตะเวทเอารถไปไถ ไถหญ้าพี่น้อง
แม่นไถแล้วมันเกตหมดเลยเนาะ
เกตกับไถก็อันเดียวกันนั่นน่ะ ทั้งไถทั้งเกต
บ่เหลือจักหน่อยติ
ดับแนวเลย มันหวาน เคี่ยวลวก แซ่บอันนะ แซ่บบ่ แซ่บ
แซ่บ
มาเด้อยายวัน ยายวันอยู่กรุงเทพฯ ยายดาอยู่สิงคโปร์ ยายพาอยู่มาเล เอฟซีใต้ล่างต่างประเทศ มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน ยำหน่อนี่ของมักยายแวว ยำยามใดก็แซ่บยามนั้นแหละ ของกินอยู่ที่ผู้มักนะพี่น้อง ปกติคนอื่นเขาสิบ่บอกเคล็ดลับแบบนี้ การทอดหมูนะ เสียงปิดประตู
เขาบ่กิน เขาบ่อยากออกคลิป
ของคนผู้ฮ้ายเนาะ
ผู้ฮ้ายบ่งามคือเขา
เข้าอยู่ แล้วเดี๋ยวมอด
เขาจะมอดเขา
อันนี้เลิกงานค่ำ
เบิ่งสิคือหมากบวบขนาดนี้
ยำหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ยายแววมัก หมกหน่อไม้ ประเภทหน่อไม้มักเบิด หน่อไม้ส้มก็มัก
เพราะว่าหมากหยังซั่น
หมากอึ
หมากอึ หมากบวบ
แต่เขาเอิ้นหมากอึพันธุ์สุกินี อ่ะ หน่วยยาวๆ หน่อยๆ
พอเห็นพอว่างบวบ
หน่วยเท่าแขน เท่าแขน เอามาแกง มาแกงก็แซ่บ ยายแววกินข้าวมูมมาม ทวดแอดกินข้าวแบบผู้ดี ยายแววกินจั่งใดก็จั่งซั้น ทวดแอดนี่เนาะ ปิดคลิปปั๊บ ซัดเอาไว้หั่น เหงื่อไหลพี่น้อง กินแบบหลับตาเนี่ย แล้วเป็นหยังครับว่ากินจั่งซั้นเลย
กินไปที่บ่
บ่แม่นหรอก เนาะ คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ให้ทวดแอดได้กินข้าวแซ่บๆ พี่น้อง ปิดคลิปกัน